ได้ปลามาแล้วนะครับ หน้าตาแบบนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ทำการบั้งนะครับเนี่ยเราก็จะบั้งแบบเป็นปลาฉลามเฮ้ยไม่ใช่ปลาฉลามเขาเรียกอะไร
ปากฉลาม
บั้งแบบฟันปลาแบบนี้แบบนี้นี่ แบบนี้นะครับ สวยงาม เสร็จแล้วก็จะมีเครื่องแกงนะครับ นี่นะครับพริกราดพริกนะครับก็จะมีพริกแดง ข่าเหลืองนี่ครับข่าเหลืองก็ไม่มีหาข่าเนี่ยแล้วก็กระเทียมสามอย่างแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วก็จะมาปั่นรวมกันเลย นี่ เครื่องปั่นครับเครื่องทุนแรง พอปั่นหยาบๆจะไปปั่นแหลกมาก เดี๋ยวจะเผ็ด ปลาตัวใหญ่นะครับ น้ำมันนี่ก็ต้องใส่เยอะๆเลย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ท่วมตัวนะครับไม่ท่วมตัวปลา นี่ ยังไม่เพียงพอครับเพิ่มอีกขวดนึง เราวัดระยะมาแล้วนี่ครับ3 ขวด ยังไม่สะใจเพิ่มอีก ทีมงานบอกดีได้ โอ้โหกระชอกกระชอก ไป4 ขวด นี่นะครับก็เทคนิคการทอดปลาในกระทะนะครับย้ำนะครับว่าทอดปลาในกระทะไม่ให้ติดกระทะ ไม่ใช่ไปทอดในหม้อนะครับก็บอกอยู่ทอดในกระทะ ก็ต้องน้ำมันเยอะๆแล้วก็ต้อง น้ำมันร้อนๆน้ำมันร้อนๆนะครับไฟไม่ต้องแรงมากก็ได้นะครับแต่น้ำมันต้องร้อนน้ำมันต้องเยอะ นะ เสร็จแล้วก็ใส่เลย นี่นะครับ ชิวๆสบายๆ นี่นะครับไม่ติดกระทะนะครับ ผิวไหวเลย ร่อนเลยแบบนี้เนี่ย นี่ร่อนไปร่อนมาไม่ติดกระทะติดปะวะไม่ติดไม่ติดโอเค ก็เดี๋ยวให้ข้างล่างเขาสุกก่อน นี่นะครับเนื้อก็เหลืองดีแล้ว นี่แบบนี้ มาพักใส่น้ำมันไว้ โอ้สวยงาม นี่นะครับร่อนเลยนะครับไม่ติดกระทะ เดี๋ยวจะทำน้ำซอสราดพริกต่อเลยนะครับ น้ำมัน และนี่ก็จะเป็นพริกที่เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เลย ผัดให้หอมก่อน ไฟดับวะ เอ้า ก็เมื่อกี้ติดอยู่นี่ อะไรอ่ะ เอ้า ปะโทไม่ได้ทำไมน้ำมันไม่ร้อน ปะโท มีเสียงซูซ่าแล้ว นี่ ผัดให้หอม กลิ่นนี่เตะจมูกเลยนะครับ ฮะ โอ้ย นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันครับน้ำมันจะใส่ที่กระทะ อย่างนี้เลยเฮ้ยน้ำมันอะไรปะ น้ำปลาโอ้โหมั่วเนี่ย ฮะ โอ้ย กินไม่ได้เลย เดี๋ยวเติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน เฮ้ยน้ำคนมีไหมน้ำคนน่ะ
ยังอยู่ในตู้
น้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานก่อนทำงานก่อน นี่นะครับน้ำมะขามเปียก สามช้อนก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยวครับเพราะมันเข้มข้นมากเลย แล้วก็จะมี น้ำตาลปี๊บ เพิ่มความเข้มข้นอีกนะครับด้วยซอสหอยนางรม โอเคแล้วเราก็คนเข้าให้เข้ากัน ละลายน้ำตาล นี่นะครับ น้ำราดของเรา เผ็ดร้อนแน่นอนไม่ต้องกลัวดูสี ร้อน มันเค็มน้อยไปเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำปลาก่อน โอเคนี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเคี่ยว ด้วยไฟอ่อนนะไม่ต้องแรง นี่นะครับเคี่ยวให้เขา เข้มข้นให้เขางวดนิดหน่อย ปลาครับจัดใส่จานเลย นี่นะครับให้มันสมน้ำสมเนื้อนะครับจานต้องยิ่งใหญ่อย่างนี้นี่ นี่นะครับน้ำก็งวดดีแล้ว เหนียวเข้มข้น โอเคใช้ได้แล้วปิดไฟ นี่นะครับน้ำราดนะครับเดี๋ยวเราก็จะราดกันเลยดีกว่าราดเลย ผักชีนะครับตกแต่งหน่อยนี่แบบนี้ ใส่ไป ปลากระพงราดพริกสามรสพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ มาครับพร้อมเลย นี่นะครับพอเราบั้งแบบ ปลาฉลามนี่โอ้โหง่ายเลยทีนี้ รสชาติก็คือ เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน มาสี่รสนะครับ แต่ว่าใช้ชื่อเมนูว่าสามรสนะครับเพราะว่าเรามีพริกแล้ว ปลากระพงราดพริก สามรส มองสีรู้นะครับว่าเผ็ด แต่ว่าเรามีรสชาติ มีเปรี้ยว มีเค็มมีหวาน รู้ไหม ปลาสดๆนะครับ เดี๋ยวกัน นี่อย่างนี้เนี่ยลองอย่างนี้ พริกเยอะจัง ไป ไปครับไปครับไปครับ โอ้